สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้กะพางัวออกมากินหญ้าเด้อค่ะกะสิมาอัปเดตลูก KF หกแปด เด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นอายุห้าเดือนเด้อจ้ะ นี่ กินหญ้าเก่ง โผไข่อ่องป่องเลยพุ่น อันนั้นก็เป็นงัวไทยกลางจ้ะ ตัวนั้นอายุสามเดือน ตัวนี้อายุห้าเดือนเด้อพี่น้อง เบิ่งความแตกต่างระหว่างงัวไทยธรรมดากับงัวนอกเด้อพี่น้อง ผสมพอนอกกับผสมพอไทยธรรมดามันก็เนื้อหนังมังสาก็สิแตกต่างกันแน่นี่ ความใหญ่ของเขาก็ส่ำกับแม่ตัวตัวน้อยๆนี่เลยเด้อพี่น้องพูนตัวพุ่น ความใหญ่ของไอ้งัวตัวนี้ เจ้าทานตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง กินหญ้ากะกินเก่งอยู่ หาตัวนี้เป็นหนาหนาแล้งเนาะพี่น้องกะปล่อยเล็มนำทุ่งนาไปเลย ยามเช้ายามแลงกะเสริมอาหารข้นอยู่พี่น้องให้เพิ่นกินทุกมื้อล่ะพี่น้อง แล้วก็ปล่อยออกมาหาเล็มหญ้ากินหญ้า แล้วก็ยังกินนมอยู่ตัวนี้ยังกินนมอยู่ ยังบ่ทันได้ให้ยานมเด้อพี่น้อง ว่าสิประมาณจักเจ็ดเดือนก่อนค่อยสิให้เขายานม เพราะว่าย้านย้านเพิ่นจ่อยนะ เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างจะโตใหญ่กระดูกใหญ่หนังหนา เบิ่งขนพี่น้อง ขนก็ยาวยาวก็บ่ฮู้ว่าขนเพิ่นสิส่ำนี้ตลอดหรือว่าสิผลัดขนหรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้แต่ว่าขนยาวเด้อพี่น้อง นี่ ลูก ลูกชายกาเลตเด้อพี่น้อง KF หกแปด เบิ่งแหน่ เบิ่งหน้าตา หนัง หนังหนา อืม อืม ขนหลาย ขนหลายคัก ความใหญ่ของเขาก็สูง ขาใหญ่ ขาแข้งใหญ่ หนังอึ้งปึกเลยพี่น้อง ขาใหญ่แข้งใหญ่คัก นี่ก็ปล่อยเล็มหญ้าจนแลงๆก็สิปล่อยเข้าคอกอะพี่น้อง นี่ย่างหากินหญ้า หญ้าก็บ่ท่ามีดอกพี่น้อง คนเลี้ยงงัวหลายโพดหญ้าก็บ่ท่ามี แต่ว่าก็กินอิ่มซุมื้อล่ะ กินไปเรื่อยๆยังเช้าฮอดแลงบ่ายสามสี่โมง บ่ายสามครึ่งก็สิไล่เข้าคอก ไป ให้กินอาหาร เอาสิย่างไปใส่ละเจ้า เดี๋ยวนี่ เพิ่นก็สิทำกับแม่นี่ล่ะ แม่นี่ก็เป็นแม่ของไอ้ตัวน้อยๆเบิ่งหั่น เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิไล่ไปให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันว่า เปรียบเทียบกันว่า งัวห้าเดือนกับงัวส้นกันเอาพี่น้องเอาเนี่ย ซ้ำกันบ่ นี่ โตซ้ำกันเลย งัวนอกมันก็สิใหญ่ไวแข้งขาใหญ่แล้วก็สูง ใหญ่ไวอะพี่น้อง ห้าเดือนตัวนี้เป็นเป็นแม่ของตัวน้อยๆเบิ่งหั่นเป็นงัวไทยธรรมดา เห็นบ่ตัวซ้ำกันเลย เบิ่งผิวเผินแยกบ่ออกเลยว่าตัวใดเป็นตัวใดแต่ว่า ความหนาของเขาสิต่างกันเด้พี่น้อง งัวไทยธรรมดาก็จะขาน้อย ขาแข้งน้อยอันขนนะ ขนก็ จั่งซี้ล่ะขนก็บ่บ่มีเป็นแข้งขาน้อยเบิ่งกับตัวนี้ นี่พอนอก ผสม เคหกแปดเบิ่งติล่ะ ขาเพิ่น แข้งขาเพิ่นหนังเพิ่นอิหยังเพิ่น ครบเครื่องพี่น้องตัวนี้ครบเครื่อง ใหญ่คัก สิใหญ่ไปหน้าอย่างคักเลยเด้นี่พี่น้อง สิเอาอยู่ส่ำบ่บุนี่ เลี้ยงได้เบิ่งแหน่แต่ห้าเดือนก็ ดื้อจนว่า เบิ่งแข้งขาเพิ่น เทียบกันกับงัว งัวไทยธรรมดาก็สิต่างกันหลายอยู่พี่น้อง หาตัวนี้ห้าเดือนก็เท่ากับเขาตัวนี้ ปีกับสองปีแหละพี่น้องตัวนี้ ได้ลูกตัวหนึ่ง เบิ่งติล่ะ โตเขาก็สิใหญ่ ขึ้นไปอีกบ่เกินนี้ดอกพี่น้องแต่ว่าบักนี่นี่ โอ้ เบิ่งติล่ะ บ่หมดง่ายๆดอกหมอนี่ เบิ่งขาเพิ่น เบิ่งแข้งขาเพิ่น เบิ่ง เบิ่งเอาโลดพี่น้อง เบิ่งมันใหญ่ขนาดใด เบิ่งขนเพิ่น ให้ซูมเบิ่งขนใกล้ๆพี่น้องขนยาวยาว ว่ามันงัวไอ้ ว่ามันขนงัวอั่น ชาโลเล่เอาโลด เบิ่งแหน่ อืม นี่ก็มาอัปเดต ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะพี่น้อง ว่า ลูก KF68 มัน ห้าเดือนความใหญ่เพิ่นเท่าใดนี่แหละพี่น้อง ใหญ่ประมาณนี้ล่ะ เล็มหญ้าเก่งอยู่เด้กินหญ้าเก่งอยู่เพิ่นนี่ กินหัวอาหารก็เก่งกินนมก็เก่งหมอนี่กินเก่งคัก นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มาคลิปนี้ก็ซอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องน้องเกล Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวไล่งัวไปเข้าคอกก่อนมื้อนี้ ก็สิค่ำแล้ว มันอิ่มแล้วล่ะมันอิ่มแล้วก็สิพามันไล่ตอนตอนไปคอกก็สิ ไปเข้าคอกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ